สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะมาค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะเพื่อนๆค่ะขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ ทุกคนทุก เอ่อ เอฟ ซี เลยนะคะ วันนี้นาก็ปกติก็ทำงานนะคะ ก็ทำงานตามปกติ วันนี้ก็จะวันห้องนี้เป็นห้องเรียกห้อง ห้องประชุมหรือว่าห้อง เออคล้ายๆโบสถ์นะคะ ก็คือทุกเช้าเด็กนักเรียนก็จะต้องมา เอ่อร้องเพลงแล้วก็อะไรของเขาเหมือนเหมือนที่โบสถ์เป๊ะเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ นาจะทำความสะอาดใหญ่ก็คือจะกวาดหยากไย่ตรง เพดานนะคะ เพดานเลยนะคะ กวาดหยากไย่ตรงเพดานแล้วก็จะเช็ดหลามหลามด้วยโคมไฟเนี่ยค่ะ แต่โคมไฟนะเช็ดไปเมื่อวันก่อนแล้ว แต่วันนี้นาจะทำเอ่อ เช็ดราวหน้าต่างแล้วก็กระจกนะคะเพื่อนๆคะ นั่นนะคะ เช็ดราวหน้าต่างนะคะ ก็ จะเริ่มอ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น้ำใส่ถังมาค่ะนะคะเห็นไหมคะแล้วก็น้ำยาเช็ดกระจกนั่นนะคะนั่นก็จะถือผ้ามาอย่างนี้นะคะ ก็เช็ดตามราวหน้าต่างเนี่ยค่ะ ก่อนนะคะ เนี่ยนี่ค่ะ แล้วก็จะเช็ดอ่าแอร์ร้อนเนี่ยค่ะ มันจะเด็กๆมันจะทำดำๆเห็นไหมคะนี่ค่ะ ก็จะเช็ดให้มันสะอาดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีฝุ่นมีอะไรนะคะเดี๋ยวนาก็จะไล่เช็ดนะคะ ทุกทุกอันเลยนะคะ มันก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะคะนู่นค่ะ นี่ก็ประมาณสักสิบยี่สิบอันน่าจะได้ค่ะ แล้วก็ราวหน้าต่างแล้วก็จะเช็ดกระจกด้วยนะคะนี่ค่ะ หน้าต่างนี่นะคะ มันมันมัวเห็นไหมคะ หน้าต่างกระจกมันเก่าเนาะ ก็จะเช็ดตรงนี้แล้วก็ ดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็จะเช็ดเก้าอี้ เก้าอี้ทุกตัวเนี่ยค่ะ วันนี้ก็คงจะอยู่ในห้องนี้นะคะ ทั้งวันนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีเห็นไหมคะเศษอะไร เอ่อเศษผมเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้เช็ดนะคะ แต่เมื่อกี้นาดูดฝุ่นไปละ เสร็จไปสองอย่าง ตอนนี้ก็ครึ่งวันละ ก็เลยได้มีโอกาสทำ หาคลิปเล็กๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็แล้วก็จะรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ มันจะมีน้ำต้นไม้นี่ค่ะ ตามกระถางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นแก้วแก้วมรกต เอ้ <laughs> ยว่าไปแล้วค่ะ กวักมรกตนี่ค่ะ ต้นกระบองเพชรอะไรของมะลุฝรั่ง อันนี้ก็ต้น บัชบาเนาะค่ะ แล้วก็จะรดน้ำต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเช็ดแอร์ร้อนแอร์หวานเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ งานวันนี้ก็ไม่เยอะมากมายหรอกค่ะ แต่ก็จะใช้เวลาทั้งวันเนาะค่ะ เพราะว่า เออมันก็ช้านะคะ ไม่ใช่เร็วเนาะ เพราะว่า อุ้ยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันสกปรกเห็นไหม เห็นไหมคะ น้ำมันย้อยมานี่ นี่เราก็จะไล่เช็ดนะคะ น้ำจากกระถางเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันก็ มันก็ไม่ได้ หนักอะไรนะคะแต่ว่ามันใช้เวลานะคะก็คือเราก็จะต้อง นั่ง นั่งไปเรื่อยๆอะค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนี่ยค่ะนั่งเช็ดมันก็อยู่ติดพื้นเนาะค่ะมันก็ใช้เวลา เวลาเราก็ก้มเงยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะแอร์แอร์ร้อนนะคะฮีเตอร์เนาะค่ะภาษาบ้าน ภาษาอังกฤษภาษานี่ของเรานะคะ ต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะเราก็จะเช็ดให้สะอาดสะอ้านเพราะว่าจะทำเป็นแบบทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะนานๆครั้งสองสามเดือนนะก็จะทำทีนะคะตอนเด็กนักเรียนไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทุกอย่างเลยประมาณนั้น แล้วก็ พวกเครื่องดนตรงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนั่นค่ะ มันก็ เครื่องเล่นอะไรเนี่ยเช็ดตามฝุ่นอะไรมันมีเกาะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากยงอยากใยเนาะค่ะ มัน นานๆเราทำทีนะคะมันก็จะ เอ่อ ไม่ค่อยนี่เนาะค่ะนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็จะไล่เช็ดนะคะเนี่ยค่ะ นี่ จะจะไล่เช็ดตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันของประเทศเดนมาร์กนะคะนางก็เลยได้พักเบรกนะไม่กินข้าวนะก็เลยมาทางนั่งทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะมาดูดฝุ่นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยนะก็จะ เริ่มจากเช็ดลาราว นางราวหน้าต่างขอบหน้าต่างก่อน นั่นนะคะมันมันเกะกะอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปไม่ได้ไงคะ เราก็ต้องค่อยๆคานเข้าไปเนาะค่ะ คานเข้าไปเดินเข้าไปนะคะต้องย้ายของก่อนมันช้าตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะไล่เช็ดอะไรที่มันสกปรกเป็นฝุ่นเห็นไหมคะตู้ลำโพงลำโพงอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราก็ดูไปนะคะว่าอะไรมันสกปรกหรือว่าอะไรมันไม่สะอาดหูสะอาดตาเนี่ยค่ะเขาไม่ได้บังคับนะคะเขาไม่ได้มีแผนมีอะไรให้เราทำแต่ว่าเราก็ทำตามเหมือนกับว่าเราทำงานบ้านเราว่างั้นเถอะนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ งานก็จะอยากอยู่ประมาณนี้ละค่ะเพื่อนๆค่ะดูภาพวาดตรงนั้นสวยๆค่ะเป็นภาพวาดอ่า อ่าอ่าเกาะหนึ่งของประเทศเดนมาร์กนะคะ ตามเอ่อน่าจะทางไปยูแลนด์นะคะนาเคยเห็นอยู่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวนาก็จะขออนุญาตพักสักสิบห้านาทีแล้วก็จะทำ ตามที่นาบอกนะคะเริ่มจากราวหน้าต่างก็จะเช็ดกระจกเหลือเวลาอีกประมาณอ่าสามสองชั่วโมงครึ่งนะคะนาก็เลิกงาน เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้าประกันนำคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีจ้า นี่ค่ะบรรยากาศ ห้อง ห้องประชุมหรือว่าห้องนักเรียนห้องคล้ายๆโบสถ์นะคะเขาจะมีหนังสือวางไว้เป็นชั้นตรงนู้นนะคะตรงปากประตูเข้ามานะคะ